สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแอดมินรถอีกแล้วนะคะอ่าวันนี้แอดมินรถก็มีรถเก๋งราคาเบาๆมานำเสนอให้ลูกค้าได้ชมกันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็เน้นรถราคาเบาๆนะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วงปีใหม่คนอ่าหลายๆ คนอาจจะ save เงินไว้เที่ยว พาครอบครัวไปพักผ่อนอย่างนี้เนาะอ่ะมาดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นรถอะไรเนาะอ่าตัวนี้ก็จะเป็น Honda นะคะ HONDA Brio AMAZE นะคะคันนี้ HONDA Brio AMAZE ค่ะ ราคาอยู่ที่ สองแสน นิดๆค่ะ สองแสน สองแสน หน่อยๆอ่ะราคาเบาๆอ่ะตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะคะลูกค้า เป็นรถปี สองพันสิบสี่ อ่า ใช้งานมือเดียวนะคะ ผู้หญิงใช้งานอ่าลูกค้าเดิมนี้ทนุถนอมรถมาก ทั้งภายนอกทั้งภายในตัวนี้ยังกริบอยู่เลยค่ะอ่ะเรามาดูกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ ในส่วนนี้เนาะคอนโซลหน้าคอนโซลหน้าจะเป็นแบบ กระจังหน้าของเราตัวนี้จะเป็นโครเมียมอืมกระจังหน้าเป็นโครเมียม แล้วก็จะมีตาสัญลักษณ์ของ Honda อยู่ตรงกลางนะคะ ตัวนี้สวยงามค่ะ มาดูที่ไฟตาคู่หน้านะคะ ไฟตาคู่นี้ก็ออกแบบออกมาได้สวยงามค่ะ ลูกค้ามีความโค้งมนโค้งไปกับตัวรถสวยงามค่ะ ไม่ใหญ่ไม่เล็กไม่เทอะทะจนเกินไปนะคะ ในส่วนนี้ แล้วก็มีไฟ ไฟเลี้ยวติดอยู่ในตัวกับ ไฟไฟไฟส่องสว่างด้านหน้านะคะอ่าโอเคค่ะ เดี๋ยวขยับมาด้านข้างกันบ้าง อ่าเริ่มที่ ล้อเลยค่ะ อ่าตัวนี้ ล้อแม็กแม็กตัวนี้เป็นแม็กแท้แม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ เป็นแม็กแท้แม็กเดิมจากโรงงาน มีตาสัญลักษณ์ Honda อยู่ตรงกลางด้วยนะคะ ตัวนี้ อ่าแล้วก็ขยับขึ้นมาอีกนิดนึง ตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวซึ่งติดอยู่กับตัวรถเนาะอ่า ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะอ่าแล้วก็ขยับขึ้นมาอีกก็จะเป็นในส่วนของกระจกมองข้าง กระจกมองข้างตัวนี้จะเป็นคนละสีกับตัวรถนะคะ เป็นสีดำ อ่าโอเคค่ะ แล้วก็ อ่าตัวนี้อ่าประตูจะมีคิ้วกันสาดให้ คิ้วกันสาดตัวนี้ก็ อ่าบังได้ทั้งแดดและฝนนะคะ ลูกค้าถ้าสมมุติว่าอ่าเราจอด ไว้ที่กลางแจ้ง อ่าแง้มกระจกไว้นิดนึง ถ้าฝนตกมาอะไรเงี้ยก็มันก็ไม่สาดอะไรเงี้ยค่ะ ก็ช่วยกันกันฝนได้ดีค่ะตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของประตูจับ อ่าตัวจับเปิดประตูตัวนี้ก็เป็นคนละสีกับตัวรถ ตัวนี้เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ติดกันรอยให้ด้วยนะคะ กันรอยกันกันเล็บขีดข่วน อ่าสวยงามค่ะลูกค้า อ่าขยับมาดูด้านท้ายกันบ้างค่ะ มาค่ะ ในส่วนด้านท้ายของตัวรถเนาะตัวนี้ก็ ท้ายนี้ไม่ไม่โด่งไม่สูงไม่ยาวจนเกินไปนะคะ กระทัดรัดกำลังพอดีในที่จอดในที่แคบๆตัวนี้ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้ดีเลยค่ะอ่าสวยค่ะทรงตัวนี้เป็นอ่า Honda อ่า Brio AMAZE นะคะ ซึ่ง HONDA Brio AMAZE จะมีสองรุ่นเนาะอ่ารุ่นแบบท้ายเก๋งกับรุ่นแบบ อ่าเปิดห้าประตูอ่าตัวนี้เป็นท้ายเก๋งนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านในของ ห้องเก็บของด้านหลังบ้างนะคะ ว่าจะกว้างแค่ไหน อ่ะค่ะ มาดูกันว่าจะกว้างแค่ไหนเนาะ โอเค ตัวนี้ก็กว้างมากนะคะ ลูกค้าเห็นเล็กๆตัวนี้แต่ก็ ใหญ่พอสมควรกว้างพอสมควรตัวนี้อ่าทั้งกว้างทั้งลึก อ่าโอเค ตัวนี้ก็สามารถบรรจุกระเป๋าเดินทางหรือบรรจุสิ่งของได้ได้ถือว่าเยอะอยู่นะคะ ลูกค้ากว้างอยู่ค่ะ แล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะมี ล้ออะไหล่ อ่า มีล้ออะไหล่กับชุดแม่แรงให้ครบนะคะโอเค แล้วก็มีไฟ อ่าไฟไฟตรงนี้เนาะส่องสว่างอ่าโอเคค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อเลยค่ะ อ่าโอเคค่ะ มาดูด้านในกันบ้าง เปิดประตูเข้ามาก็จะเห็นนะคะว่าอ่าประตูนี้เป็นสีสีเบจเนาะก็พูดง่ายๆว่า control ด้านในคอนโซลด้านในอ่าเดี๋ยวเริ่มที่คอนโซลด้านหน้าก่อนคอนโซลด้านหน้าตัวนี้จะเป็นสีดำตัดกับสีน้ำตาลนะคะ ลูกค้าดำตัดตัดน้ำตาลอ่าตัวนี้ก็แล้วก็ในส่วนของตัวรถตัวนี้ก็จะคุมโทนในสีเบจนะคะ อ่า คอนโซลด้านในจะเป็นสีเบจหมดเลย อ่ะ ไปไปดูประตูข้างค่ะ ประตูข้างด้านคนขับ ประตูข้างด้านคนขับตัวนี้ก็ในส่วนของที่พักแขนเนาะที่พักแขนจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ลูกค้าสีน้ำตาลแล้วก็มีปุ่มปรับระดับของ อ่า ประตูกระจกประตูทั้งสี่บานนะคะ ปรับขึ้นลงได้แล้วก็จะมีในส่วนของอ่าปุ่มปรับระดับของกระจกมองข้างนะคะ ซ้ายขวาค่ะ อ่าขยับเข้ามานิดนึง คอนโซลด้านหน้าตัวนี้ก็ อ่า ในส่วนของ หน้าจอแสดงผลนะคะ หน้าจอแสดงผลตัวนี้ก็ จะบ่งบอกหมดทุกอย่างเลยนะคะ เกี่ยวกับสถานะของรถเนาะว่าอ่าสมมุติว่าตัวนี้น้ำมันอ่าน้ำมันใกล้หมด น้ำมันใกล้หมดก็จะมีตัว อ่าถังน้ำมันโชว์หรือไฟเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ก็บ่งบอกสถานะได้หลายอย่างนะคะว่ารถอยู่ในสภาพยังไงหรืออะไรแจ้งเตือนตัวนี้เราก็สามารถดูจากตรงนี้ได้เลย อ่า แล้วก็พวงมาลัยรถนะคะ ขยับมาที่พวงมาลัย พวงมาลัยรถตัวนี้ก็ เป็นพวงมาลัยธรรมดาอยู่นะคะ ยังไม่ได้เป็น มัลติฟังก์ชันเนาะ ตัวนี้หุ้มไปด้วย หนังนะคะ ในตัวของตัวจับของพวงมาลัย อ่าโอเคค่ะ ก็ขยับมาที่ตรงกลางกันบ้าง ในส่วนของตรงนี้เนาะก็ ที่เล่นเครื่องเสียงตัวนี้ยังเป็นแบบปุ่มกดธรรมดานะคะ ยังไม่ได้เป็นระบบสัมผัส ก็จะมี อ่าอ่าตัวเปิดตัว อะไรนี่ ตัวเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ อืมค่ะ โอเค <laughs> แล้วก็ ขยับลงมาอีก ตัวนี้ก็เป็นปุ่มปรับระดับ ความเย็นของแอร์ ตัวนี้ก็จะมีระดับแอร์นะคะ ว่าเราจะได้อยากได้เย็นแค่ไหนเราก็เลื่อนได้เลยเนาะ แล้วก็ปรับระดับอยากให้แอร์ลงตรงไหน ลงเท้าลงหน้าอะไรอย่างนี้ ตรงนี้ก็เลื่อนได้เลย ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับความเย็นค่ะ อ่า แล้วก็ขยับลงมาอีก ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของ จะมีช่องเก็บของกับช่องวางแก้วน้ำนะคะ ตัวนี้แก้วน้ำสองใบเนาะ วางได้เลย อ่า เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้สี่ speed ค่ะลูกค้า อ่ะ แล้วก็ในส่วนของเบรกมือ เบรกมือยังเป็นแบบธรรมดานะคะ ยังเป็นมือดึงธรรมดา อ่า โอเคค่ะ ตัวนี้ก็ ในในตัวของคอนโซลหน้าตัวนี้จะมีช่องแอร์ทั้งหมดสี่ตัวนะคะ อ่า แอร์ข้างหน้าจะมีทั้งหมดสี่ตัว ตัวนี้ก็ดีไซน์ออกมาได้สวยค่ะ ดีไซน์ออกมาได้เป็น อ่า วงกลมเนาะ อ่า วงกลม ตัวนี้ก็ ก็ดูดีไปอีกแบบค่ะ บางคันนี้จะเป็นสี อ่า จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมยาวๆอย่างนี้ อืม ตัวนี้ก็สวยค่ะ ไม่เทอะทะ อ่ะ แล้วก็มาดูใน เบาะค่ะ มาดูเบาะกันบ้าง ในส่วนของเบาะนะคะ เบาะตัวนี้ก็จะเป็นสีเบจค่ะ สีเบจสีเดียวกับตัวรถภายในตัวรถเลย สวยค่ะตัวนี้ อ่า ดูสะอาดตานะคะ แล้วก็ดูกว้างด้วย อ่า ใครที่กำลังหารถเก๋งไว้ใช้งาน รถเก๋งเล็กๆไว้ใช้งาน ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้สวยนะคะ เหมาะสำหรับผู้หญิงเลยค่ะ ผู้หญิงตัวเล็กๆ ขับน่ารักค่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องเครื่องด้านหน้านะคะ อ่า มาค่ะ ที่ห้องเครื่องด้านหน้าเนาะ ตัวนี้เครื่องแท้เครื่องเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ไม่เคยแกะนะคะ ลูกค้า ไม่เคยแกะเครื่องเนาะ อ่า รู้สึกว่าจะไม่เคยซ่อมด้วยซ้ำ เพราะว่า mark เดิมหมดเลย mark เดิมจากโรงงาน ไอ้ที่แต้มๆเนี่ยค่ะ ใช่หมดเลยเนาะ ก็คือน็อตยังไม่ขยับ ตัวนี้รับประกันคุณภาพเลยนะคะ ไม่เคยชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้อย่างแน่นอนค่ะ ลูกค้า สามารถเช็คศูนย์ได้เลยค่ะ ในส่วนนี้ อ่ะ เดี๋ยวขยับเข้าไปดูในตัวเครื่องใกล้ๆกันเลยค่ะ ดูช้าๆกันอีกรอบเนาะ อ่าโอเคค่ะ ในส่วนนี้ถ้าช่วงนี้ใครกำลังมองหารถเก๋งขนาดเล็กไว้ใช้งานราคาเบาๆนะคะ ตัวนี้เราก็แนะนำได้เลยว่าเป็นตัวนี้ ถือว่าคุ้มค่ะใครได้ไป ราคาอยู่ที่ สองแสน กว่าบาท งวดก็เบาๆอยู่ที่ สี่ถึงห้าพัน เนาะคันนี้ ก็ช่วงนี้ออกรถกับเราเราก็มีโปรโมชั่นดีๆให้นะคะ ลูกค้า อ่า ก็เงื่อนไขต่างๆของธนาคาร ถ้าลูกค้าสนใจอยากออกรถก็สามารถทัก inbox เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีทีมเซลล์มืออาชีพ คอยให้คำแนะนำและให้คำปรึกษาค่ะ อ่าอย่าลืมนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดอยากออกรถ อยากหารถไว้ใช้งาน ให้คิดถึงเรานะคะ ประเสริฐผล รถสวย รถดี คุ้มค่าคุ้มราคา ให้คิดถึงเรานะคะ ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครค่ะลูกค้าอ่าโอเคค่ะสำหรับวันนี้แอดมินรถก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ